นี่คือ live action จากมังงะดังที่ดีที่สุดในชีวิตผม ภาคใหม่มาแล้วเว้ย สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีชาวคอหนังทุกคนนะฮะ วันนี้ผมมา reaction ตัวอย่างหนังใหม่เลยครับ กับเรื่องนี้เลย Rurouni kenshin The Final หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อของซามูไรพเนจรนะครับผมในเวอร์ชั่นคนแสดงจริงนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าฉายมาแล้ว 3 ภาคใช่ไหมในภาคนี้ก็จะเหมือนเป็นภาคที่ 4 นะครับ เอาภาคในมังงะที่ชื่อว่าภาคเอนิชิทันมนุษย์ศัตรูคู่อาฆาตคนสำคัญของเคนชินฮิมุระนะฮะ ก็ลองมาดูกันดีกว่าว่าตัวอย่างเป็นยังไงว่า เฮ้ย โอ้โห หายไปหลายปีเหมือนกันนะ ภาคล่าสุดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาคล่าสุดนะที่ฉายไปเนี่ย เมื่อปี 2014 นะโอ้ยหายไป 7 ปีนะ ไม่รู้ว่าเหตุผลเนี่ยหลักๆที่เขาบอกว่ามันหายไปนานขนาดนี้ก็เพราะว่านางเอกของเราอย่างเอมิทาเคอิเนี่ยไปมีลูกนะครับ รอให้กลับมาสวยก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จริงหรือเปล่านะเคยเห็นในข่าวเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะฉายตั้งแต่ปีก่อนนะรู้สึกว่าเป็นโควิดก่อนนะครับก็เลยเลื่อนมา แล้วก็หลังจากภาคนี้ The Final เนี่ยก็จะมีอีกภาคหนึ่งนะครับหลังจากนี้ชื่อว่า The Beginning ซึ่งจะเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเห็นเขาบอกว่าจะเล่าย้อนตั้งแต่สมัยฮิมุระเคนชิน เป็นนู่นแหละมือพิฆาตบัตโตไซนะที่ได้ฉายาแบบว่า มือสังหารในตำนานเลยนู่นเลย แล้วเรื่องราวไอ้ The Beginning เนี่ยจะไม่มีในมังงะนะมันน่าสนใจตรงนี้ อันนี้ผมขอโม้คุยก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับไปดูตัวอย่างกันดีกว่า แล้วก็ต้องขอขอบคุณ YouTube ช่องนี้นะครับ Sometime I Need นะครับที่ให้ Reaction ในเวอร์ชันซับไทยนะ ซึ่งยังไม่น่าจะมีซับไทยเร็วๆนี้นะครับ นี่น่าจะมีคนแปลนะแต่ช่องนี้แปลนะครับ ใครอยากไปกดติดตามแปลตัวอย่างหนังก็ช่องนี้ได้นะฮะ หนังแปลกๆเยอะดี อ้าว หายไป 7 ปีแล้วก็ได้งบสร้างมามากขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไงจะอลังไหม เนี่ย ศัตรูคนสุดท้าย
抜刀斎の頬にまだ十字傷はあるのか。
โอ้โห
一体誰がこんなひどいことを。
まさか。だったらどうする。
นี่เหรอเอนิชิ หน้าอวบๆนะ
やはり話すべきでござるな。
นี่นางเอกกลับมาผอมจริงๆอ่ะสวยเหมือนเดิมเลย
首謀者の白縁西。拙者がこの手で惨殺した妻、日村巴の弟でござる。
เนี่ยเป็นน้องชายเมียเก่าอะ
あんな辛そうな剣士初めて見た。
ใช่ไหม โอ้ยแม่ง
さあ、陣中の時間だ。
โอ้โหฉากดู production ดิอลังการอยู่เลย โอ้โหนี่ฉากแอคชั่นสุดเด็ด
これ以上他人を巻き込むのはよせ。苦しめ苦しめ。
โอ้ขนลุกว่ะไอ้เหี้ย
お前のすべて。
เฮ้ย
お前の国のすべて。
โอ้ดูการสร้างเขา โอ้โห ดูท่าวิ่งนี่คุ้นเคยไหมเล่า ทาโต้ ผัว อาจารย์
私は謙信を殺しても巴さんは戻ってこない。
โอ้โห สเกลเรื่องนี้ มันนะฮะมันแน่ๆ
の時が来たよ。お前を止めねば。
โอ้ยล่ำชิบหายเลยว่ะเอนิชิโอ้โห
Rurouni kenshin 最終章
ซามูไรปัจฉิมบทอะ
ザ・ファイナル。
The Final บ้านเราจะฉายวันไหนวะเนี่ย ต้องรอติดตามนะว่าบ้านเราจะฉายวันไหนนะฮะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Rurouni Kenshin The Final นะครับที่รอคอยนะสำหรับแฟนๆซามูไรพเนจรนะครับผม live action ที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยสร้างมาแล้วแหละทั้งเรื่องฉากแอคชั่นนี่แบบว่าโอ้โหถ้าใครดูน่าจะรู้แล้วมั้งฉากฟันดาบนี่มันสุดยอดมากๆเลยมันไหลลื่นมันโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้บรรยายไม่ถูกเหมือนกันทั้งนักแสดงนำนะครับที่แสดงได้แบบว่าแม่งสุดยอดแล้วทาเครุซาโต้นะครับเจ้าพ่อ live action แสดงหนังเรื่องไหนดีทุกเรื่องแล้วก็มีตัวสมทบมากมายนะครับโอ้โห คือ casting นักแสดงมาแล้วก็ใส่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ใส่เสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้มันดูแล้วมันกลมกลืนไม่ได้เหมือนแบบใส่คอสเพลย์นะเรื่องอื่นๆนี่เขาจะแบบว่าไม่ได้ปรับอะไรเลยแม่งแต่งทื่อๆตามมังงะเลยมันก็เลยทำให้อารมณ์เหมือนแบบตลกอะแต่เรื่องนี้นี่เขาปรับให้แบบว่าเข้ากับ คนแสดงจริงจริงๆอะฮะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดงานแล้วล่ะ สำหรับ live action เรื่องนี้ยังไงก็รอคอยนะครับก็คลิปนี้คงไม่ได้พูดอะไรมากมายนะครับก็ จำไม่ได้เลยเหมือนกันตอนเด็กเคยอ่านนะซามูไรพเนจรแล้วก็เคยได้ดูนะครับสำหรับเอนิชิเนี่ยภาคทันมนุษย์ใช่ไหม ก็ต้องบอกว่าเป็นศัตรูที่เก่งกาจนะ จำไม่ได้เหมือนกันว่าไอตัวเนี้ยกับชิชิโอเนี่ยใครเก่งกว่ากันนะโอ้ยผมอ่านนานมากแล้วน่าจะตัวนี้มั้งเพราะมันเป็นศัตรูหลังชิชิโอนะครับแล้วถ้าจะให้พูดถึงนะครับที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นตัวโกงนี่แหละ อย่างยูกิชิโร่เอนิชินะฮะใครมารับบทบาทหน้าเช็คแป๊บนะเพราะว่าแต่งหน้าแต่งตาแล้วก็ใส่แว่นนี่ทำผมขาวที่ดูจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะฮะคนนี้ครับเขาชื่อว่าแม็กเคนยูครับเป็นนักแสดงชาวอเมริกันญี่ปุ่นครับโอ้โหเป็นลูกครึ่งนะครับเนี่ยตอนนี้มีอายุ 24 ปีครับจากผลงานการแสดงนี่โอ้โหเขาแสดงเยอะมากนะฮอลลีวูดเคยไปอยู่ใน Pacific Rim Uprising แล้วก็มีโตเกียวกลูมีโจโจ้มี Overdrive โอ้ยเขาไปแสดงหนัง live action บ่อยเหมือนกันใครรู้จักบ้างก็ยกมือหน่อยแฟนคลับคงไม่น้อยแหละดูท่าเนี่ยหน้าตาหล่อเหลาเอาการเหมือนกันนะผลงานการแสดงนี่ทุกปีนี่มีผลงานเยอะมากจริงๆนะแสดงว่าดังนะครับเนี่ยคนนี้แต่ถ้าให้ดูกับในมังงะนะต้นฉบับเนี่ยเหมือนเจ้า เอนิชิในมังงะนี่จะดูผอมกว่านี้แล้วก็เพรียวกว่านี้นะอันนี้ดูล่ำๆเลยนะในเวอร์ชั่นของ live action เนี่ยแต่ก็มีกล้ามมีอะไรอยู่นะครับก็คงจะเอามาเล่นตรงนี้นี่แหละยังไงก็ต้องรอดูครับว่าในหนังเนี่ยเขาจะแสดงได้ถึงบทบาทไหม อย่างตอนอะไรอะชิชิโอใช่ไหมได้ทัตสึยะฟูจิวาระมารับบทบาทนี่โหเรียกได้ว่าถึงมากนะทำให้ตัวโกงนี่มันดูแบบมีอารมณ์น่ากลัวน่าเกรงขามนะ และตอนนี้นะถ้าใครยังไม่รู้นะครับใครไม่ได้ตามมานานแล้วเนี่ย Rurouni kenshin เนี่ยเขาวาดภาคใหม่แล้วนะมังงะมันก็คือภาคฮอกไกโดนะครับซึ่งน่าจะมีประมาณ 4-5 เล่มนะถ้าจำไม่ผิดผมเคยอ่านไปเล่มหนึ่งซื้อมาเล่มหนึ่งเฮ้ยใช้ได้นะการกลับมาวาดครั้งนี้นะซึ่งในอนาคตเนี่ยถ้ามาแบบนี้ก็ต้องมีภาพยนตร์แน่ๆเลยนะถ้านักแสดงยังแบบยังไม่แก่กันหรือว่ายังแสดงกันอยู่แล้วฮอกไกโดวาดจบไปผมว่าน่าจะเอามาทำเป็นหนังได้ไม่ยากนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะสำหรับภาค The Final นี้ตัวอย่างที่ได้ดูไปเนี่ยโอ้โหดูแล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรนะคงจะดีเหมือนเดิมนะครับเพราะว่านักแสดงกลับมาครบเซตผู้กำกับก็คนเดิมอีกต่างหากเคอิชิโอโตโมะก็เลยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะงานนี้ดีแน่นอนครับโอเคแล้วเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับตัวอย่างนี้นะรู้สึกว่าดีไหมรู้สึกว่าชอบหรือเปล่าลองคอมเมนต์เข้ามาได้เอ้ยเกือบลืมให้คะแนนเนี่ยถ้าให้คะแนนเหรอสำหรับตัวอย่างนี้ผมว่ามีความกักอยู่เหมือนกันนะน่าจะไปรอในหนังเต็มนะแต่ก็รู้สึกว่าขนลุกขนพองนะเอาไปสัก4ไป4เต็ม5ขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะที่โดเนทมาเป็นกำลังใจก่อนจะลาจากกันไปนะครับผมคลิปนี้นะครับมีคุณปรัชญาคุ้งวารี10 บาทคุณพานุวัฒน์รัตนาพีรพัฒน์10 บาทข้อความบอกว่าเป็นนัดเดี่ยวคอเป็นหนังไม่รู้ว่านัดเดี่ยวหรือ Final Cut หรือเปล่านะครับเนี่ยและก็คุณปิยพลแตงเพชร10 บาทครับผมขอบคุณทั้ง3ท่านด้วยนะที่สนับสนุนเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่กับ รีแอ็คชั่นหนังเรื่องหน้าถ้ามีตัวอย่างแบบว่าน่าดูผมก็จะมาดูแล้วก็มาคุยกันเหมือนเดิมนะครับโอเค